ນີ້ ມາແກ້ວເຂົ້າສາວແມ່ໝ້າຍເຮົາ ມື້ນີ້ກະໄດ້ກິນປາພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເຂົາຊິເຮັດຕົ້ມນະ ຕາມເບິ່ງນະ ມື້ວານນີ້ກິນໄກ່ສອງໂຕນະ ມີໝົດ ໂອ້ຍ ມາກິນຢູ່ເຮືອນອີກ ສາວແມ່ໝ້າຍລູກສອງ
อ้าวแม่ตรึคอมเมนต์ก็แยกรอยจำ
ນີ້ ໂອ້ຍ ຍັງງາມຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງນີ້ ຍັງຄັກຢູ່ນີ້
รอยจำ
ເອີ ໂອ້ຍ ພໍໃຊ້ແລ້ວ ກາງຄືນນີ້ສອດແຈ້ງແລ້ວແລ້ວ <laughs> ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວ YouTube ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ກະຍາມໜາວນະ ນີ້ກະຊິໄປກ່ຽວເຂົ້າອີກພີ່ນ້ອງ ເຂົ້ານີ້ລະສາວແມ່ຮ້າງນີ້ໃສ່ກຸບພີ່ນ້ອງ ສາວແມ່ໝ້າຍນະ ລືມ <laughs> ສາວແມ່ໝ້າຍນະ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວນະວັນນີ້ນະ ຍັງເບື້ອງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ນີ້ຜູ້ໃສ່ກຸບ ແລ້ວກະບ່າວທອງກະຊິອອກໄປແລ້ວນະ ເປັນຍັງໜາວນະພີ່ນ້ອງ ມາຕາມເລີຍ
โอ้ยแล้วเข้ามารถ
โอ้นี่ไปได้ติ้งความเบิกความโลกเอ้า
ด้วย ชีวิตอาร์ตยุคได้
แรใส่แรกัลแรเปียน เตาเดียว แรเปียนนั่นน่ะสิหมอ แรกัลก็ทุกบ้านไม่ใช่หมอ นี่มองเออ แรเด็ก เนี่ยแรที่เราน้องแรรักตึกคนเนี่ยก็น้องรัก
ເອົາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະບ່າວທອງກະມາຮອດໄຮ່ແລ້ວນະ ວັນນີ້ກະມື້ວານນະ ເຮົາອ່ານກ່ຽວນະ ມື້ວານກ່ຽວໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຍັງມີແລ້ວນະ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາກ່ຽວອີກນະ ຈະຊິແລ້ວຈັກບໍ່ນະ ມີຮູ້ ເຂົ້າມັນຫຼົບ ໂອ້ຍພີ່ນ້ອງ ທົ່ວກາງໄຮ່ເລີຍ ພຸ້ນເບິ່ງໄໝພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ມີໄຫວນີ້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວແຕ່ລຸ່ມຂຶ້ນເທິງພຸ້ນນະ ໝາກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າສາວແມ່ໝ້າຍນະ ປີນີ້ ໂອ້ ສອງມື້ຍັງມີແລ້ວນະ ນີ້ບ່າວທອງກັບນ້ອງກໍຊິກ່ຽວລັດບັດນີ້ນະ ເຂົາກ່ຽວແຕ່ແຈເບິ່ງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໝາກໝາກພີ່ນ້ອງນີ້ ເປັນງນໆເລີຍນີ້ນະ เอาบ่าวทองก็สิเกี่ยวพี่น้องเดี๋ยวสิตั้งกล้องนะ
โอ้ยอาเจียนวัดลอนตัวเวเล็กลอ
เฮ้ย
ดีใจ
วัดรบรวัน
Andro isai.
บรวันวัด
มันเละเล็บเมื่อเมรรวย
Oh.
อันนี้ก็ชูชาเด้เลยเขาชาอีไม่ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ได้มันปวดทูนจะได้ใช้เราวัน
ไม่เกาะพัง
มันก็เจ็บและละสุบาผู้แข่ง คนกลางคนเป็นคนคอม เป็นเรื่องเนาะ
มีเงินเป็นอกแล้ว
เป็นตุกเป็นโตต้นรึเอ็นรอนเห็ดกลอก เต้าละหูอาย
เต้า
เบื่อนะ
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเขานี่ร่มลายนะ ตัวกลางให้เลย โคตรลมเลย ยากนะพี่น้องเขาลมนี่ เมื่อย เมื่อยเมื่อยพี่น้องเขาในนี้นะ เขาสาวใหม่ๆนะประมาณนี้นะพี่น้อง เอาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ ครอบครัวบ่าวทองก็สิได้ เขาเฮ็ดกินข้าวนะ โอ้ สาวใหม่ๆเพิ่นเกี่ยวนำหลังพี่น้องนี่ยามศอกยามไส้อยู่ หลายคนมื้อนี้ ก็ยังบ่สุดพี่น้องมื้อนี้ ไปคือเก่าพี่น้องเฮาสิไปเข้าตูบคือเก่าพี่น้อง จักเขาสิได้กินอีหยัง ให้สาวแม่หม้ายนะ ตามได้ยินเพิ่นเว้านะสิได้กินปลานะตาม มื้อวานนี้ก็ได้กินไก่สองโตวนะ มาพี่น้องเข้าตูบเลย
เราซีดมุงจิตรีด
นี่ มาแก้วข้าวสาวแม่หม้ายเฮามื้อนี้ก็ได้กินปลาพี่น้องนี่ เขาสิเฮ็ดต้มนะตามเบิ่งนะ มื้อวานนี้กินไก่สองโตวนะมีหมดโอ้ยมากินอยู่เฮือนอีก
มันมีปลาสี่โลได้
มื้อนี้สี่โล โลเท่าเลยจะซื้อปลาโลห้าสิบพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้เขาขายนะ นี่ โอ้ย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  <laughs>
เอียตา
เอา <laughs>
เอียแม่
มื้อนี้ก็หลายพี่น้อง จนเขาสาวปลายคนนะยังมีแล้ว
บุรี บุรีเนาะแม่
เอาถ้ามาลุ้นมาชมนำกันจักหน่อยพี่น้องนะ เอามื้อนี้ก็กินส้มกินเมี่ยงคือเก่าพี่น้องคือมื้อวานนี้นะ ส้มเมี่ยงโจรคือเก่าหั่นแหละพี่น้องนะ บ่าวทองก็สิบ่อัดหลายนะถ้าอัดตอน กินข้าวนะจักหน่อยนะพี่น้องนะ
เด้
โบอยากกับจะงาน
เจ้าล่ะ
จะเพ้อ จะเพ้อนู่นตับจะไง
นี่สาวแม่หม้ายเฮาพี่น้องนี่ กำลังเฮ็ดกินพี่น้องโอ้ย บ่าวพ่อหม้ายสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนี่ มาแก้วข้าวให้เพิ่นแล้วพี่น้องนี่ สาวแม่หม้ายลูกสอง
อ้าวแม่ตรึคอมเมนต์ก็แยกรอยจำ
นี่โอ้ยยังงามอยู่เลยพี่น้องนี่ ยังคักอยู่นี่
กลองรอยจำ
เออโอ้ยพอใช้แล้วกลางคืนนี่สอดแจ้งแล้วแล้ว
ตั้งมาปลาตั้ง
นี่เบิ่งเพิ่นนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็กดติดตามพี่น้องนี่
กดสั่งเกี่ยวข้าวจนแล้วยังสิกดบ่อยากได้แล้วแล้วเกี่ยวข้าว
คันได้เพิ่นนี่เป็นเมียโอ้ยพี่น้องคืนใดคืนนั้นบ่ได้นอนโลดนี่ จัดหนักจัดเต็ม
เออ
<laughs>
อ่า
ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຕົ້ມປານະ.
ເບິດໄງຈ້າຕົ້ນເລີຍ.
ອ່ະ ດຽວເຮົາມາລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ອືມ ນີ້ຜູ້ສີດຳນີ້ກະບ່າວພໍ່ໄມ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງນີ້.
ແຊບແຊບ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ກິນແຊບແລ້ວ. ແຮ່ <laughs> ສອງບ່ອນກິນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງນີ້. ມາໄອ ເອີເອີເອີ.
ຜູ້ບ່າວເມຍປ່ອຍ
ຍອມ ອາຈານການລອງ ຄັນມັກສະດຳກໍອາຈານຄັນເກີ
ຍິ້ມເສື້ອກ້ອງແດ່ສາວແມ່ໝ້າຍເຮົາ.
ຢາກຍິ້ມນະ.
ວ້າຍ
ຍິ້ມຈັກໜ້ອຍຜູ້ບ່າວຕາຍນະ.
ໂອ້ຍ
ຜູ້ບ່າວຊິແລ່ນມາຫານີ້ແຮງບໍ່ຢາກ. ແຊບເອີຍ ແຊບອະຮ່ອຍ. ອະຮ່ອຍຈິງໆ ນະຄັບ. ໄອ້ດູນ ຢອກຂອງ
ນີ້ກະກຳລັງແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນຢູ່ນະພີ່ນ້ອງນີ້. ບ່າວແວກດົນເພິ່ນກໍຕຳໝາກຫຸ່ງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງນີ້. ອາຫານໂປດຂອງສອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ເປກລອງກ່ອນຕີແລ້ວເບກເລີຍ. ແນວກໍລົດຊາດນີ້ມັນຈະຈືດລະ ເນື້ອຕຳຊີ.
ແນ່ນ້ຳຕານ
ຂອງໄອ້ແພະຈັບ
ແນ່ ແນ່ນ້ຳຕານ.
ຢາກເດ້ທ້າວ ຢາກ
ຢາກເດ້ທ້າວ.
ເອີຍ ລາຕີຈະໂດຍວັດ
ຢາເດ້ກະບັດໄປອຽນກະເດີ
ລາຕີບາບລາຍາ ໄອ້ໂຣຍລະໄລເປິງໂທລະທັດ ຕອນໄອ້ໂຣຍ
กาลหา
พวกโทรทัศน์เริ่มต้มรักเออเป็นมาแซ่
โอ้ยเกิดแล้วเจ้ารถปุ๊บวัดเอง
เอามาช่วยจ้าเยี่ยม
ไปเองรถ
รถจ้า
จะประต้มไม่นวดเกิด
เอ้จ้าเอ้โต
เช็ดบุกลา
ใช่สุดละเอ้
ฮะ
เอาไว้ส่วน เอฟ ซี บ่าวทองกินข้าวนะ
อ่าพี่น้องกินข้าวกินข้าวเที่ยงตำบักหุ่งตำบักหุ่งต้มปลาแซ่บ
เนี่ยละ
ๆแซ่บ
เดี๋ยวเสิร์ฟเลยตัวเลย
อ๋อเจ้าแม่มากุ้งไง
ๆพอมา
ตอนแม่มากุ้งเนี่ยเนี่ยบนเป็ดบนสนามบุยไส้
แซ่บแซ่บ
ลูกมีบอลมันแน่พี่เนี่ย
แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด
นั่นน่ะปันมาเจาะเจลเนาะ
เนี่ยเนี่ยดอกนี่
ให้มาตั้งต่อ
นี่ดูละนี่เลยออบในดอกเนี่ยละบิดเลย
กระโดด
เจลละนะ
ใหญ่ไหม
อ่ะสุดท้าย
ตัดเลยเนาะ
อืมนี่สุดแซ่บเลยมื้อนี้
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเว้ยป้าเว้ยมา
นี่
ลวนเอา
จะเด้อเติมอายเด้
ได้แม่ทานไม่ใช่ได้
มากุ้งคืออ้ำเพิ่นเด้อว่าได้
จอกเอ้ยแม่มากุ้งนะก้ามาจ้าเนี่ย
จอกมา
เดี๋ยวเราเป็นละเอียดเด้อ
นะเอาหมูบันดีจ้า
แม่เริ่มตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
จ้าแล้วแล้วรถล้นน่ะจ้าแล้ว
หมูจำนมกุ้งนะ
จ้าแล้วพี่แล้วเขาหันอ้ำเบิร์นะ
ก็ใส่ตัว
จักกวนไม้กวนไม้จักกวนน้อยจักเจ้าซ่า
กวนมันกุ้ง
กวนจั่วเอ่อนี่แม่แม่แม่ยักษ์แม่บึ้มวางปลาตัวโลยอม
ไอ้พี่จะไปละเอียดไอ้พี่
กวนเนี่ยเนาะ
จ้ากา
เนี่ยมุกตัดเจ้าอ่ะ
Lama wat. No.
เกิดเป็นโทดังมาแน่
Buat iho iho.
วัดเฮาเป็นเลขมันไหม
ยำแม่
แต่หัวโตเด้อตอนแม่
กินมันก็สร้างชีวิตมันก็
เปิดมากุ้งเขา
โอ้งั้นจะเบิร์มังกันนัดแล้ว
ย่ำจำจุดเปลืองย่ำใจแน่
ตำ
คิวตั้งบ่ออยู่ธรรมศาสตร์
โอ้เดี๋ยวแม่บวัด
จำ
ไหนมันมาต่อ
อีแผลบอลนี่
มาดูดู
บอล
จำพูด
บอกมือยึดอึก
จุงอะไรอกที่เนิมอันอันจุไรด่า
ไม่กัน
ខ្ញុំមិនដែរចាបិចារិញអញ្ជុលង
ดังตั้งอันนั้น
ดังเจียกละเอียดแม่อายจะเริ่ม
បិចាលេង YouTuber
ทำไมห้อมจะยาตังใจเด้
อาจิอันนี้โอ้เจ้าเนี่ย
เจ๊จ่าผักมันเท้าเหี่ยเจ๊เตือนกันแรกเจ๊กับเตือน
แน่เลย
ละตัวน้อยกันบอง
จุกลาจ้ะ
ใครเอียดนะ
จ้าช่างลังจะออกนนปุ่น
แบงค์แม่เมียงกาจ้าเดี๋ยวไป
น่าน่ากรุดออกไปน่า
นะบ้าความจ่าเมียงไอ้เต่าบ่
น่ามอแม่แอบบอกว่ากระบุฮะฮะ
น่าจะพูดแล้ว
น่าบอกกรุดอ่ะ
น้ำจ้าเรื่องจ้าเบื้อง
จะจะอดโนนะ
อยากล่นนะเด้
เลยออบนะโอโคออบมา
จ้าได้ง่ายตัวเจียวเด้อ
งานหน้างานก็ตื้อ
โอ้วัดแพะเลย
ยำตัวแดง
หวยหวยอะไรอีแผกจึง
ง่ายนะเอาเงินเอา
ค่ะใจเจียวลูกต้นอุ้ยสุดยอดปัจจัยเพิ่มเร่งเร่ง
โอ้จะไม่มีจาระเบิดแก้
ไอเรเด้ไอ
มากจะจะ
ใจดักละเอียมุนละตัวนี้อีเนี่ยมุน
มุนอาจากเจียวพงเจียวกระเทียมแปลแซ่ค่ะ
แท้
ให้
โอ้ จัก
น่ะอ้ำมันเนี่ย
อืม ซะ
พอแล้ว
ตุกละเรื่องแล้วตุก อืมมันง่าย จ้าจ้า
เด้ตกลึง
ที่มันเนาะ
อายเมา อีกไผละตืบไม่ได้อาย
เฮ้ยจ้าพูดน่ะอย่าตลอกไอ้จอกเออน่าละเสียง
นี่นะก็ได้จ่ายตลอดออนตัว
เจ้าที่มันจ้าน่ะบุพช้ำเจ้า
เจ้าไม่ได้เห็นเวียก นะให้รอดจำลุมจำเนาะ
หอย
บัดยอแก๊กซูบัดอีอ้ำจักลุมซ้ำโลดจักแกดจักน่ะไอ้ลุมซ้ำมาแกดมาเด้อ
ไม่ลุงจำนังหนักเออนักเด้
ลุมซ้ำหนัง
แต่งายหูแอนน่ะหันไปกระแล้ว งายตอมหนักก้อยสัมมาตู แน่งายจุ่มกระอิมแกด
ระบบเลี้ยง
คุณลี่ กูมือโอ้ยากแค่แล้ว
จานนี้ละตั้งบ่จากาละตั้งบ่
ตั้งว่าละกา
ตั้งเด้สั่ง
ขนาดเราอาบน้ำแล้วไปพระเรา
ว่าเอาง่าย
คนธรรมดาพร้อมป้อม
ว่าเอาง่ายก็เก่ง
เด้ออัมพร
ไอ้ตุ๊กอะไรยอมใจเด้อ
อ่านมาไหมอ่ะ
แม่จานนี่ไอ้นั่นนะ
น่าล้น
จานโอ้ยออกก็ตอนโลดเออนะเลย
นี่นอนเด้อใจยืกไอ้โลด
แน่คันเดียวอายจ่าอายุก็ตอนโลดใส่จวยเจ๊ แน่แน่แม่ ตะโบย
จ้าเป็นอายต้องตึบไฟตึบมันออก
นี่ร้านนี้ เป็นง่ายเด้แบบนังคันกาแอบกาตะเจริกอัมบอลลึงเด้อ
ยกแสดกรุดบิดดู จักอัมปะตุยแม่เตียงสั่ง สกรุด
บ่าวทองก็อิ่มแล้วลอยแล้วนะพี่น้องนี่ ยังแต่พี่น้องเฮายังกินอยู่พี่น้อง
อะไรจวดมา
เรื่องแก้วก็ทันมิทันแล้วนะตอนแรงก็สิต่ออีก
อืมไอ้มอมสั่ง
จังใดก็ขอขอบใจที่รับชมรับเบิ่งจนจบพี่น้อง เป็นจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้พี่น้อง พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปพี่น้อง